เลยทีนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นะครับ
ระวังรอนักกีฬาเรือ นะครับ
วัดบ้านอ้อนะครับตำบลกำปังอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานประเพณีแข่งเรืออีโปงต้นตาลนะครับ ปี 2566 นะครับ แล้วก็ในช่วงเย็นนะครับจะมีประเพณีนะครับลอยกระทงกันด้วยนะครับผม นี่ก็ทางอ่าผมและคุณแหม่มนะครับ ก็ได้เก็บภาพนะครับบรรยากาศนะครับภายในงาน
จะเป็นการชกกันระหว่าง
ให้ได้ชมกันนะครับ
ลูกน้องท่านกำนันกับลูกน้องผู้ใหญ่บุญมีนะครับ
เมื่อกี้นะครับเราแข่งขันอ่าดูการแข่งขันมวยทะเลไปแล้วนะครับ
รักใครชอบใครก็เชียร์เอา คนเฒ่าก็คนหนุ่ม็
แล้วก ตอนนี้ก็จะมีการแข่งขันมวยทะเลกันอีกหนึ่งคู่นะครับ
ไอ้นายมึงจะทำบาปคนเฒ่าด้วย
นี
การแข่งเรืออีโปงเดี่ยวหญิงประจำเรือเลยนะคะสามท่าน
่ ตอนนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับผม
เพื่อที่จะแข่งรอบชนะเลิศอีกรอบหนึ่งนะคะ
พี่นัทหนูอยากแข่งอีกรอบได้ไหม
นี่อยากแข่งเรืออีโปงนะครับ คนอยากแข่งเรืออีโปงนะครับ
ไหนอ่ะ
อีกหนึ่งคนนะครับตรงด้าน
วันนี้ขอบคุณ
เออ
นี้นะครับผม
ทีมข่าวเรื่องเล่าชาวนนไทยคุณหมอแดนนะคะ
สี่คนได้ไหม
KCTV ไทยรัฐทีวี และช่อง 8 ค่ะ
อยากแข่งแบบโอ๊ยแต่ว่าเขาต้องแบบเอาชนะเอาแต่ละคนอ่ะมามาชนะใช่ไหม
วันนี้มาทำข่าวที่บริเวณงานของเราด้วยนะคะ ดังนั้นพี่น้องของเรานะคะวันนี้เป็นการร่วม
วันนี้นะครับ ลูกน้องกำนัน
เอ่อ
ใช่
ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อสืบสาน
ปัญญาศึกหนักแน่
แบบนี้นะครับเรืออีโปงเป็นแบบนี้นะครับก็
ประเพณีนะคะ
เจอนักมวยมาจาก
คือต้นตาลขุดนะครับผม
ไกลมากครับช่องแฉงสิงห์นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน
เดี๋ยวจะมีการแข่งขันเรืออีโปงกันด้วยนะครับ
วันนี้ลูกน้องกำนันเก็บแท้ๆไม่เหลือครับ ไม่เหลือแน่นอน ไปแล้วครับ สิงห์นอนแน่
อ้าว
ลูกเจ้าแม่นอนนาน
อยากแข่งมวยนะครับแข่ง เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันมวยทะเลก่อนดีกว่านะครับ
เสน่ห์น้อยลูกบ้านพลไลยังสวมนอนยังไม่เสร็จนะครับ
ตอนนี้คือการแข่งขันมวยทะเลนะครับผมใช่ไหมครับน้องแมม
ใช่ค่ะ
นี่ นักมวยนะครับ
ลูกน้องผู้ใหญ่จิ๋วหรือลูกน้องผู้ใหญ่บุญมี
นักมวย
ถ่ายรูป
สายตาละห้อยทุกคนนะครับ
เดี๋ยวแพ้แบบ <laughs> แบบว่าไหว้หลายที่ทาง
ลำมวยลำมวยออกมาเลยนะครับ เนี่ย
ว่าเขาว่าหน้าหนาวสาวขาแตกโปรดติดตามชมมวยคู่นี้นะครับ
เออ
ระหว่างจิตผู้ใหญ่บุญมีพระคนไทย กับจิตกำนันปัญญาคนสันเทียแต่การนี้จะมารักตาให้มิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยได้รับชมแม่น้ำพระคงคามหานาทีจงมาเป็นสักขีพยาน
ดูลีลาค่ะดูลีลาเสน่ห์อำ
เดี๋ยว คู่แข่งรอนานแล้วอะค่ะ
ระหว่าง
คู่แข่งรอนานแล้ว
ผู้ใหญ่จิ๋วกับกำนันปัญญา เป็นแม่ไม้มวยไทยรายรำไหว้ครูแม่น้ำพระคงคา ขอบอน้อยจากลูกบ้านพะไลแม่บ้านเกิดอยู่บ้านยายตอนนี้มาเป็นเขยพะไล
ลีลาสุดยอดนะคะเสน่ห์
ตอนนี้นะครับแม่น้ำพระคงคามหานาทีโปรดมาเป็นสักขีพยานว่าข้าเขยพะไลโดยการสนับสนุนกำนันปัญญาส่งเข้าประกวด
อันนี้เขาเรียกว่ากว่าจะได้ต่อยนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินผู้ใหญ่บุญมีพระคนทันส่งเข้าประกวดนักมวยโปรดฟังละคัง
เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับผม
ขยับเข้าไปอีกใกล้ ๆ ค่ะ
ยกที่หนึ่งเสียงระฆังดังเด้อข้าพเจ้าเผยพลายของกราบมาแม่นับพระคงคามหานาที
คู่ คู่แข่งนี่คู่แข่งนี่นี่แล้วนะครับผม
มีอัดฉีดนะคะมีอัดฉีด
กูแข่งลุงหงุดหงิดแล้วนะคะ
ลูกน้องกำนันชนะมีอัดฉีดค่ะ
เดี๋ยวดูเขานะ
และชื่อ
ว่ามันแล้วมันผู้ไหนนาท่านผู้ชมไปแล้ว
ดีท่าดีท่าดี
ลูกดอกกำนันเชิงเซเชิงเซ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
แม่เสียงว่าโป๊ะพอดีแล้วฉันไม่ได้อาบน้ำทั้งวันแกเอ้ย
ไม่ต้องทำอะไร
ท่าดีค่ะท่าดี
เออเขายังเจอนะผู้ใหญ่อาท่านรอง
ไม่เป็น อะไรก็เป็นไปได้นะคะ เพิ่งยกที่หนึ่งนะคะ
เออ ฝ่ายน้ำเงิน ของผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นะครับ จิ๋วตัวตัวหัวใจไม่จิ๋วนะอ่าตอนนี้มาแล้วนะครับความความเงึกเงึก
อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นะครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นตัวแทน
น้ำเงินต่อยซ้ายแดงก็ขวาแดงแดงจะลุกครับโอ้แม่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาอ่าสมันเตยยังเสมอกันเออห้ามขายัน อ่าขาขาอย่าไปยันข้างหลัง ไม่มีขาหลังนะครับ นักมวยมีแต่ขาหน้ายกนี้แมวนะ ยกนี้ไม่มีการตัดสินแล้วกรรมการโปรดรู้โปรดทราบร่วมกันว่ายกเอ่อที่สองผ่านไปไม่มีการตัดสินครบนิดชมอ่านะครับก็ถือว่าลูกน้องพญายจิ๋วนะครับหมู่สิบสี่บุญมีพระคุณทันอ่าขอบคุณครับขอบคุณคณะกรรมการนะครับ
ล้มเอง
ค่ะ นักกีฬาเรียบร้อยไปแล้วนะคะหมู่14 ชนะนะคะเสน่ห์อำสันเนียหมู่ 12 ค่ะ ค่ะเอ่อเรือนะคะ เรือพร้อมหรือยังคะ หญิงเดี่ยว
มีเรือ
ทั้งสามท่านลงประจำเรือเลยค่ะ
อยากไปแข่งจัง
ต่อไปจะเป็นการแข่งเรืออีโปงประเภท เดี่ยวหญิงนะคะ ทั้งสามท่านลงประจำเรือเลยค่ะ
นี่การแข่งขันเรืออีโปงนะครับผม
เอ่อพี่พายไปดับเรือครับ
และถ่ายกับคนอื่นด้วย
เอ่อเพื่อให้เอ่อติด
ดอกรังบุญลอยหมู่หกค่ะ นางประจวบแดงสันบ้านอ้อนเหนือหมู่สี่ค่ะ นางสาวนัทพงศ์เทียมหมู่เจ็ดค่ะ ค่ะทั้งสามท่านนะคะเอ่อเมื่อกี้นักมวยทั้งคู่รับเงินที่เอ่อหน้า
เดี๋ยวเราจะ
ที่ท่านนายกเลยค่ะ รับเงินที่ท่านนายกเลยนะคะ
รอดู รอบชิงชนะเลิศใช่ไหมคะ
นักมวยทะเล
เดี่ยวหญิงเรืออีโปง
เอ่อนักมวยคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมแล้วครับ สวมระดับสวมดวงไม่เรียบร้อย เป็นการพบกับเอ่อพบกันระหว่างธงชัยนะครับโชดนอกนะครับจากหมู่14แลนจามมาปรามือประนวมกับปริญญา เชิดโคกสูงนะครับนักมวยทั้งสองเอ่อท่านจงเตรียมตัวนะครับเอ่อนักกีฬาเอ่อพายเรือพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมก็เอ่อเตรียมตัวได้เช่นกัน
นี่มีคน
นะครับตอนนี้
คนอยากพายเรือนะครับหนึ่งคนนะ
เอ่อ
ใช
ครับผมค่น
อยาก
มวยคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างธงชัยโชตินอกจากหมู่14และปริญญาเชิดโคกสูงหมู่หกนะ
แต่ไม่มีคู่แข่งไงคะเพราะว่าเขาแข่งกันไปแล้ว ก็คือเขาแบบว่าเอาเอาคนที่ชนะ
ระหว่าง เอ่อผู้ใหญ่ติ๋วกับผู้ใหญ่ออด
มาแข่งกันใช่ไหมประมาณนั้นแล้วเราจะไปแข่งก็ไม่ได้ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เตรียมตัวนะคะ
อ่าผู้ใหญ่ออดมาเลยผู้ใหญ่ออด
ค่ะ เตรียมตัว
อ่าวรวิทย์นะวรวิทย์จะเจอกับบุญเมย์
ค่ะพายเรือหญิงเดี่ยวนะคะ รอบชิงชนะเลิศนะคะอันนี้รอบที่สองค่ะ
นะ รอบชิงชนะเลิศ
รอบชิงนะใช่ไหมรอบชิงนะ
รอบแรกแข่งสี่ลำออกไปแล้วหนึ่งลำนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามลำค่ะ ดอกรังบุญลอยจากบ้านอ้อหมู่หกค่ะ ประจวบแดงสันเทียจากบ้านอ้อเหนือหมู่สิบสี่นาทีโพสันเทียจากบ้านนาหมู่เจ็ดค่ะอ่าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่สิบสี่ค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าใครจะชนะ
ครับขอบคุณท่านรองนรินทร์รัตน์นะครับเอองานใหญ่ๆดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีโดยการนำของนายกเราโก้สันเทียเอ่อหญิงแก่งหญิงกล้านักพัฒนาตัวยงพร้อมด้วยทีมงานนะครับ งานสนุกงานดีๆประเพณีอย่างนี้จะมีไม่ได้เลยถ้าไม่มีนายกเรา.